สวัสดีครับ ผมบดินทร์ครับ ที่ปรึกษาการขาย Benz บี เค เค วิภาวดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Mercedes-AMG GLA สามสิบห้า โฟร์ เมติก ครับ Mercedes-AMG GLA สามสิบห้า โฟร์ เมติก นะครับ รถยนต์ที่มีหลากหลาย character เลยบอกเลยว่าคันนี้เร้าใจสุดๆเลย ทาง Mercedes-AMG เนี่ยก็จะมีการปรับแต่งทางด้านของเครื่องยนต์เกียร์ ระบบช่วงล่างรวมไปถึงเบรกด้วยนะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ โหมดการขับขี่เนี่ยจะเพิ่มเข้ามาเป็น Sport Plus ด้วย แล้วก็ระบบท่อไอเสียด้วยครับ สิ่งที่แตกต่างเลยอย่างแรกเลยก็เป็นกระจังหน้าแบบ เอ เอ็ม จี Specific Gladiator นะครับ ก็จะเป็นแบบลายแบบ จี ที บางท่านก็จะเรียกแบบว่ากระจังหน้าแบบ จี ที ครับผม วันนี้ก็จะได้โดดเด่นถึงความ เอ เอ็ม จี ล้อแม็กขนาดใหญ่กว่าเดิม ยี่สิบ นิ้วนะครับ ลายล่าสุดของ จี แอล เอ สามสิบห้า นะครับ เป็นแบบสีดำด้านนะครับผม ระบบเบรกเนี่ยก็ถูกอัพเบรกให้มีประสิทธิภาพในการเบรกที่ยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือคาลิปเปอร์เบรกของ เอ เอ็ม จี เนี่ยพอพร้อมกับจานที่มีขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมกับเจาะรูระบายอากาศนะครับ ก็จะทำให้เบรกอะมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนั่นเองครับผมโลโก้ เอ เอ็ม จี แปะเข้ามาครับ จี แอล เอ สามสิบห้า ตรงนี้เลยครับ ส่วนทางด้านฝาท้ายเนี่ยเป็นฝาท้ายแบบ Hand Free Access แล้วครับ Diffuser ด้านล่างเนี่ยมาพร้อมกับปลายท่อแบบโครเมียมสีดำเงา เข้ามาดูกันที่ภายในของ Mercedes-AMG GLA สามสิบห้า โฟร์ เมติก คันนี้ พวงมาลัย multifunction ที่เพิ่ม Bottom Wheel ในการปรับโหมดการขับขี่สามารถหมุนได้ตรงพวงมาลัยเลย หรือจะปรับช่วงล่างแบบสปอร์ต Sport Plus ปรับโช้คอะไรเงี้ยได้ที่ตรงพวงมาลัยเลยครับ มี Paddle Shift มาให้ จุดเด่นหนึ่งของ Mercedes-AMG เนี่ยเข็มขัดเนี่ยเป็นเส้นสีแดง คอนโซลตรงกลางก็คล้ายๆกันครับ เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยสามารถปรับช่วงล่างของโช้คได้นะครับ แล้วก็มีโหมดต่างๆในการเลือกให้เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ โหมดการขับขี่เนี่ยสามารถปรับ Sport Sport Plus นะครับในสำหรับตัว เอ เอ็ม จี จี แอล เอ สามสิบห้า โฟร์ เมติก คันนี้นะครับ
สำหรับ Mercedes-AMG GLA สามสิบห้า โฟร์ เมติก คันนี้นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่ สูบเทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซีซี ครับ แรงม้าจะอยู่ที่ สามร้อยหก แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะครับ เอ เอ็ม จี Space Shift ดี ซี ที แปด จี
สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถซิ่งหรือรถใช้งานประจำวันนะครับ จี แอล เอ สามสิบห้า โฟร์ เมติก คันนี้คุณจะได้ถึง character ที่อยู่ในสนามแข่งหรือใช้ในชีวิตประจำวันได้แน่นอนครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามหรือสามารถ add ไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง ครับ โชว์รูมนะครับ อยู่ที่ซอยวิภาวดีรังสิตซอย สี่สิบ นะครับสำหรับผมบดินทร์นะครับครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ